ผมเคน ฉัฐเมศนะครับ วันนี้จะมาเช็คดวงชะตากับ The Emperor Tarot เราจะมาดูกันว่า หลังจากที่คุณเริ่มปล่อยวาง จากความรู้สึก กับความสัมพันธ์ที่มัน toxic นะ <coughs> ครับ กับคนแย่ๆ คนอีโก้เยอะคน คิดอะไรที่มันสะระตะเกินตัวครับ ก็ <coughs> มาดูกันหน่อยว่าหลังจากที่ปัจจุบันเนี้ยคุณเริ่มเปิดใจให้กับอะไรใหม่ๆแล้ว หรือมีคนใหม่ๆเข้ามาให้คุณเลือกนะครับ วันนี้ เขาเป็นยังไง นะครับ ขอเช็คพลังงานของคุณก่อน พลังงานของคุณในช่วงนี้ คุณมาโฟกัสเรื่องเงินนะครับ แล้วคุณก็กลายเป็นคนที่หวงพื้นที่ของตัวเอง บวกกับว่าคุณกลายเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาความรักนะครับ เหมือนว่าการงานการเงินมันก็ทำให้คุณดูมีความสุขกับสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วครับ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องไปพึ่ง สิ่งที่มันเป็นอะไรที่มัน toxic กับชีวิตคุณ Temperance คุณได้ตื่นรู้ครับ บวกกับว่าคุณจะไม่ยอมรับอะไรที่มัน เป็นอะไรที่มัน toxic กับชีวิตคุณ ในช่วงนี้เลย เท่ากับว่าปัจจุบันเนี้ยคุณมีความ รู้สึกว่าอะไรที่มันไม่มีความสำคัญกับชีวิตคุณอ่ะ คุณจะไม่เอาเข้ามาเลยนะครับ คุณจะไม่เอาเข้ามาเลย รวมถึงคนเก่าที่เป็นคนที่ toxic คนนั้นด้วย เหมือนว่าคุณก็มองว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะต้อง เอา ความ toxic ตรงนั้นมาใส่หัวคุณ ถ้าเกิดเขาไม่มีการเปลี่ยนแปลงกับชีวิตตัวเขาเองนะครับ อ่ะทีนี้ไปต่อ ทางพลังงานทางฝั่งของเขา <coughs> ช่วงนี้เขาก็นะครับ คนนี้อาจจะเป็นคนไกลคนทางไกลหรือคนที่อยู่ต่างประเทศบวกกับคนที่ จะเป็นนักวางแผนเป็นนักคิด เป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ เป็นคนที่ มีความ ช่วงนี้เขาอาจจะมีเรื่องของ มีการเขาเรียกว่าอาจจะเป็นคนที่ชอบดื่มชอบปาร์ตี้นะครับ คนคนนี้นะครับ โอเค ดูก่อนว่า หลังจากเนี้ย หลังจากที่คุณเปลี่ยนพลังงานเรียบร้อยแล้ว คุณตัดสินใจแล้วว่า ไม่เอาแน่ งานเนี้ย จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ดู เหตุการณ์ระหว่างคุณกับเขาหน่อย เปิดไพ่ทางฝั่งของคุณสัก2ใบ คุณเหนื่อยล้ากับเหตุการณ์ที่ผ่านมาแบบเต็มที่แล้วครับ คุณรู้สึกว่าคุณแบกมันอยู่คนเดียวนะฮะหนักหนักซะเหลือเกินแล้วคุณก็รู้สึกมันยาก มันยากจนมันแบบ ไม่เอาอ่ะ มันเหนื่อยครับ กับสิ่งที่เจอนะตอนเนี้ย ทางฝั่งของเขาล่ะ เขากลับมองว่า เขาก็ขยับไปไหนไม่ได้เหมือนกันนะ จนเขารู้สึกว่าเขา move on ไม่ได้แต่คุณเนี่ยเหมือนจะ move on ได้นะครับ คุณเหมือนจะ move on ได้แล้วคุณรู้สึกว่ามันใกล้จะจบแล้วสำหรับคุณ เขาไม่สามารถหยุดคิดเรื่องคุณได้เลยแต่ทางเนี้ย ทางฝั่งของคุณอะ กลับรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะต้องจบเรื่องนี้นะครับ แล้ว The Hierophant เนี่ยของทางฝั่งของเขาเนี่ยหมายถึงว่าเขาอยากจะเข้ามาทำการติดต่อสื่อสารการตกลงกับอะไรบางอย่างกับคุณด้วยนะครับ แต่เหมือนตอนเนี้ยคุณรู้สึกว่าคุณเบื่อกับการไล่ตามเบื่อการไล่ล่าเบื่อกับความคิด เบื่อกับความสัมพันธ์ที่มันไม่มีการพัฒนาหรือ toxic หรือมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยครับ เพราะว่าเนื่องจากคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองคุณก็สบายดีอยู่แล้วบวกกับว่า คุณไม่จำเป็นต้องเอาใครเข้ามาสร้างพลังงานลบๆให้กับคุณเลยนะครับผม ต่อไป ดูพลังงานของฝั่งของคุณ <laughs> ดูพลังงานทางฝั่งของคุณ2ใบ Two of Wands คุณมีเป้าหมายในชีวิตค่อนข้างชัดเจนบวกกับว่าตอนนี้นะครับ คุณมองว่า คุณจบแล้วครับ คุณได้จบกับ ไอ้เรื่องที่มันแบบ สร้างความปวดหัวความรำคาญใจให้คุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ นะครับ คุณกำลังจะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตคุณอย่างแท้จริงนะครับผมและฝั่งของเขาล่ะ เขาก็มีการตัดสินใจบางอย่างในตอนนี้นะเหมือนเขาก็คิดหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับคุณหรือเขากำลังแบบรู้สึกชั่งใจหรือพยายามที่จะค่อยๆดูค่อยๆเดินช้าครับคนคนนี้ช้าช้ามาก นะครับช่วงนี้เขาก็ไปโฟกัสเรื่องเงินนะเหมือนเขาก็ไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องทองนะครับ เหมือนว่า แต่ถ้าเกิดมองจากมุมมองของคุณอ่ะเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองนะครับ เขามองว่าคุณเป็นคนที่หาเงินหาทองได้เก่งด้วยนะครับ อ่ะขอไพ่เชื่อมหน่อย เชื่อมเหตุการณ์หน่อย เชื่อมหน่อยเชื่อมหน่อย เอาอะไรเชื่อมดีอะอ๋อสำรับไหน อ๋อมันใช้หมดแล้ว งั้นขอไพ่เชื่อมเอาไพ่แมวก็ได้ ไม่ค่อยเปิดไพ่แมวเท่าไหร่มันน่ารักเกินนะครับ <laughs> แต่เอามาเอาใจลูกดวงผู้หญิง โอเค ขอไพ่เชื่อมเหตุการณ์หน่อย The Fool อิสรภาพนะครับ มันเกิดการเริ่มต้นใหม่จริงๆครับเหมือนมีการเริ่มต้นใหม่จริงๆในตอนเนี้ย ทีนี้ก็ต้องมาดูว่า หลังจากเหตุการณ์ที่คุณตื่นรู้แล้ว นะครับ มันอาจจะมีเกณฑ์ว่าเขาจะพุ่งเข้ามาหาคุณในช่วงนี้ด้วยนะเพราะว่าอ๋อ แก้ปัญหามดไม่ได้สักที เหมือนว่ามันมีการเริ่มต้นใหม่ทางความคิดหรือการตื่นรู้อะไรบางอย่างนะครับทางฝั่งของคุณและเขา ทีนี้ดูต่อว่าหลังจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้นะครับ พลังงานของทางฝั่งของคุณเป็นยังไงในภายใน ในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น คุณจะกลายเป็นคนที่ ได้รับโอกาสใหม่ๆนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะบวกกับว่าคุณจะกลายเป็นคนที่มีความมั่นคงหลังจากคุณตัดจบ เหตุการณ์ที่มัน toxic ในชีวิตคุณไปแล้วอะคุณจะกลายเป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตบวกกับว่า จะมีการเริ่มต้นใหม่ ไปในทางที่ดีด้วยนะ บวกกับว่าคุณจะสามารถที่จะ ไม่ต้องนำอะไรที่มันเป็นเรื่องที่มัน toxic กับคุณมาใส่หัวคุณอีกต่อไป นะครับ The Sun เขาจะตื่นรู้อะดิ ทีนี้มุมมองเขาที่มองต่อคุณเขาจะมองว่าคุณ มันเหมือนว่า คนคนนี้เคยปิดกั้นคุณอะ หรือความคิดเขาปิดกั้นคุณอะ มันจะทำให้เขาอะเข้าใจอะไรบางอย่างด้วยนะครับ อ่ะฝั่งของคุณ คุณอาจจะมีการทำอะไร อ๋อคุณช่วงนี้คุณก็อยู่คนเดียวได้นะครับเป็นช่วงที่คุณแอบหาคำตอบกับอะไรบางอย่างเป็นการส่องหรือหาคำตอบ ให้กับตัวเองให้กับการดำเนินชีวิตของคุณเอง ทางเขา ก็อยู่คนเดียวแบบ โกโก้ของเขาไปนะครับ มันมีการตัดสินอะไรบางอย่างเกิดขึ้นจากทางฝั่งของเขา นะครับ ไหนดูซิเรื่องอะไรล่ะ ขอดูฝั่งของคุณก่อน คุณจบแล้ว ทางฝั่งของคุณรู้สึกว่ามันจบแล้วจริงๆนะ เนี่ย The Death ขึ้นอีกอะ คุณรู้สึกว่ามันจบแล้วคุณ แต่คุณก็ยังรู้สึกว่ามันแบบ ยังมีความห่วงใยให้คนคนนี้อยู่นะครับ และทางของฝั่งเขาตัดสินเรื่องอะไร อุ้ย ทำไมขึ้น The Devil อะ Temperance ทางฝั่งของเขาก็รู้สึกว่าเขายังมีความผูกพันที่มันยังตัดกันไม่ขาดนะครับ หรือ The Devil เนี่ยหมายถึงว่าความรู้สึกผูกพันความรู้สึกที่มัน เหมือนจะไม่สามารถที่จะ ลืมได้ง่ายๆเหมือนกันนะเหมือนเขามาเริ่มมาเห็นคุณค่าในตัวคุณในตอนเนี้ย นะครับมันสายไปแล้วหรือเปล่า รู้สึกว่าจะแย่เกินนะถ้าเกิดมาอะไรตอนเนี้ย สามไม้เท้า คนคนนี้เป็นคนทางไกลหรือ มีการ <laughs> แอบมองคุณจากทางไกลนะ มีความรู้สึกว่าคนคนนี้จะ คิด ทบทวนอย่างหนักในตอนนี้ อ้าว จะมีการ take action เหรอ เนื่องจากตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาเจ็บปวดมากนะครับ พอรู้ว่าคุณได้แบบ จบกับเขาจริงๆอะครับเหมือนที่ผ่านมามันอาจจะมี ทางฝั่งของคุณอาจจะรู้สึกว่าต้องจบได้แล้วแล้วคุณก็ หันไปสนใจอะไรที่มันแบบ มีประโยชน์กับตัวคุณครับหลังจากนี้พอคุณคิดได้แบบนั้นอ่ะเขาก็รู้สึกว่าเขาเจ็บปวดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เขาเห็นว่าคุณอ่ะอยู่ได้ด้วยตัวเอง นะครับ โอ้โหเขาคิดหนักเลยนะตอนเนี้ย เหมือนว่า ความรู้สึกเขามันแย่นะครับพอรู้ว่าเป็นอย่างนั้น ทีนี้ก็เห็นคุณค่าในตัวคุณขึ้นมาเลยโอ้โหประหลาดคนเนาะ อ่ะขอเช็คพลังงาน ข้อความหน่อย จะเกิดอะไรขึ้น ขอเช็คข้อความทางฝั่งของเขา ทางสว่าง อ้าว นั่นไงผมบอกแล้ว เขาต้องการเป็นครอบครัวเดียวกับคุณนะครับ แต่ตอนนี้เหมือนเขาต้องการ balance ชีวิตของเขาก่อน เขาต้องการ โอบกอดคุณไว้ แต่เขาก็ยังไม่กล้าที่จะคุยกับคุณนะ เขาก็ยังแบบยับยั้งชั่งใจพยายามคิดทบทวนกับอะไรบางอย่าง เนี่ย เห็นไหมครับ ผมบอกแล้วว่าคนคนนี้ยังรักคุณอยู่ อีโก้ ผมบอกแล้ว อีโก้เยอะ มันเป็นเพราะอีโก้ อีโก้ของเขาเนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยสูญเสียอะไรไปเยอะนะครับในชีวิต โอกาสดีๆ คนดีๆ หรือเขาเนี่ยไม่ยอมแยกแยะนะครับ ว่าบางทีเนี่ยชีวิตคนเรานะ มันไม่มีใครเหมือนกันทุกคนหรอก เราจะต้องมองว่าเนี่ยมันจะมีการเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่คุณจะเอาไม่เอาก็อีกเรื่องนึง มันอยู่ที่คุณแล้วนะ คุณจะเอาไหม เพราะว่า อุ้ย sex with you ด้วย มัน คุณจะเอาไม่เอามันก็อยู่ที่คุณนะครับ เพราะว่าเหมือนคุณก็เหนื่อยมาเยอะกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ก็ผมก็คิดว่าบางทีก็อย่าไปเพิ่งไปเชื่ออะไรมากนะครับ ให้ดูเหตุการณ์ก่อน เพราะคนคนนี้มันค่อนข้างจะเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ แต่ตัวคุณอะนะครับ มีความสำคัญมากกว่าความรู้สึกของตัวเองมีความสำคัญมากกว่า ให้คุณมองกลับมาที่ตัวเองนะครับ ให้ความสำคัญกับตัวเองนะครับ อย่าเปิดโอกาสให้คนคนหนึ่งมาทำร้ายเราได้นะครับ โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้ ใครสนใจดูดวงส่วนตัว แอดมาที่ @189ywvbh @189ywvbh นะครับ แล้วก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีความรักสุขสมหวังตลอดไปครับผม สวัสดีครับ